เพลงโคตรเพราะเพลงอะไรวะเนี่ย นี่มันเพลงเขาแค่มาสืบพันธุ์ว่าแต่ไอระบบสืบพันธุ์เนี่ยมีองค์ประกอบอะไรบ้างวะ เนี่ยต้องไปถามเพื่อนแล้ว
ก๊าซไอ้ลูกไม่รักดี เดี๋ยวแม่จะนอนแล้ว ฝากรับของที่แม่สั่งไว้ด้วยล่ะ รีบนอนล่ะ ระวังจะเจอดี
ได้ครับแม่ เดี๋ยวผมจะไปรีบนอนเดี๋ยวนี้แหละ เรื่องอะไรดีโคตรไร้สาระเดี๋ยวไปฟังเพลงต่อนะ
เอาอีหลีลอเขาแค่มาหลอกฝันแค่คืนเดียวเท่านั้น พันแล้วก็จากไป
พัสดุมาส่งแล้วครับ
ครับกำลังไปเปิด
ครับ ใช่คุณณัฐชัยหรือเปล่าครับ
ใช่ครับ นั่นแม่ผมเองว่าแต่ของข้างในคืออะไรครับ
คุณรู้อะไรเกี่ยวกับระบบสืบพันธุ์ไหมครับ
ไม่เลยครับ
ในนี้อาจจะมีคำตอบที่คุณอยากรู้ก็ได้ครับ ลองเปิดมันและอ่านดูสิครับ
ขอบคุณครับ อะไรครับเนี่ย สรุปแล้วของข้างในมันคืออะไรกันแน่ สงสัยต้องเปิดอะ นี่สินะคือคำตอบที่ไอเด็กน้อยทรงคงบอกมา เดี๋ยวต้องไปถามผู้รู้แล้วว่าระบบสืบพันธุ์คืออะไร
ฮัลโหลเพื่อนรัก รู้จักระบบสืบพันธุ์หรือเปล่าวะ
รู้จักครับฮาฟู
แล้วระบบสืบพันธุ์คืออะไรวะ
หนังสือน้องก็มีจะซื้อมาทำอะไรครับ
แม่ซื้อมา อ้ายไม่ได้ซื้อครับ
เออเออเดี๋ยวกูบอกก็ได้ ตั้งใจฟังแล้วกัน ระบบสืบพันธุ์คืออะไร เป็นระบบที่เกี่ยวกับการเพิ่มจำนวนของสิ่งมีชีวิตให้มากขึ้นตามธรรมชาตินะครับ ผมจะมาพูดถึงอวัยวะสืบพันธุ์เพศชายนะครับหนึ่งเลย อัณฑะ เป็นต่อมที่มีลักษณะคล้ายรูปไข่ รูปไข่เลยนะ อยู่ในถุง โอ้ อยู่ในถุงหุ้มอัณฑะ ทำหน้าที่สร้างตัวอสุจิ และสร้างฮอร์โมนเพศชาย คือเทสโทสเตอโรน ทำหน้าที่ควบคุมลักษณะต่างๆของเพศชาย เช่น การมีหนวด มีขนที่รักแร้ เสียงแตกห้าว อย่างที่สองเลยนะ ถุงหุ้มอัณฑะ มันคือ ที่ควบคุมอุณหภูมิให้เหมาะสมในการสร้างตัวอสุจิ โดยที่ว่า มันจะเจริญได้ที่อุณหภูมิที่ต่ำกว่าอุณหภูมิปกติของร่างกายประมาณ 3-5 องศาเซลเซียสนะ 3. หลอดเก็บตัวอสุจิมีลักษณะเป็นท่อเล็กๆ ขดทบไปมา อยู่ด้านบนของอัณฑะทำหน้าที่เก็บตัวอสุจิที่เจริญเต็มที่
เคกูบอกแค่นี้แหละ บทกูหมดละ เดี๋ยวให้คนอื่นเขาพูดต่อแล้วกัน
เป็นไง รู้ชอบของขวัญที่แม่ให้ไหม ได้อ่านบ้างยัง
ชอบมากเลยครับ แต่ผมไม่อ่าน ผมขี้เกียจครับ ผมจะให้เพื่อนอธิบายครับ
เพื่อนลูกอ่านถึงไหนแล้วล่ะ เดี๋ยวแม่อ่านต่อให้เอง
เชิญเลยครับแม่
หลอดนำตัวอสุจิ เป็นท่ออยู่ถัดจากส่วนล่างของหลอดเก็บตัวอสุจิ มีอยู่สองท่อ ทำหน้าที่ลำเลียงตัวอสุจิไปเก็บ ไว้ที่ต่อมสร้างน้ำเลี้ยงอสุจิ ต่อมสร้างน้ำเลี้ยงอสุจิ เป็นต่อม รูปร่างคล้ายถุงยาวๆ อยู่ด้านหลังต่อกับ กระเพาะปัสสาวะ ทำหน้าที่สร้าง อาหารเพื่อใช้เลี้ยงตัวอสุจิ เช่น น้ำตาลฟรักโตส วิตามินซี โปรตีนโกลบูลิน ต่อมลูกหมาก มีขนาดใกล้เคียงกับลูกหมาก ทำหน้าที่หลั่งสารที่มีฤทธิ์เป็นด่างอ่อนๆ เพื่อทำลายฤทธิ์กรด ในท่อปัสสาวะ ต่อมคาวเปอร์ มีรูปทรงคล้ายเม็ดถั่ว มีสองต่อม อยู่ใต้ต่อมลูกหมากลงไป ทำหน้าที่หลั่งสารไปหล่อลื่น เมื่อเข้าสู่วัยรุ่น ในช่วงอายุประมาณ 12-13 ปี การหลั่งน้ำอสุจิแต่ละครั้งจะมีของเหลว ประมาณ 3-4 ลูกบาศก์เซนติเมตร มีตัวอสุจิเฉลี่ยประมาณ 350-500 ล้านตัว ผู้ที่มีตัวอสุจิต่ำกว่า 30 ล้านตัวต่อลูกบาศก์เซนติเมตร หรือ มีตัวอสุจิที่มีรูปร่างผิดปกติมากกว่าร้อยละ 25 ที่จะมีโอกาสเป็นหมันได้ โอ้
เค แม่พูดแค่นี้แหละ ขี้เกียจพูดละ เดี๋ยวแม่ยืน ฟังเพื่อนลูกพูดเรื่องต่อไปละกัน
ได้ครับแม่ ใครจะพูดต่อครับ
พี่พูดเองน้องรัก หนังสือก็มีไม่อ่าน
ขอโทษได้ไหมล่ะครับสุดหล่อ
เออเออเออเดี๋ยวอธิบายให้ฟัง
อวัยวะสืบพันธุ์เพศหญิงครับ ประกอบด้วยรังไข่ครับ มีรูปร่างคล้ายเม็ดมะม่วงหิมพานต์ครับ อยู่บริเวณปีกมดลูกแต่ละข้างครับ โดยด้านในครับยึดติดกับ มดลูกด้วยเส้นเอ็นครับ ส่วนด้านนอกครับยึดติดกับลำตัวครับ ทำหน้าที่ดังนี้ครับ 1. ผลิตไข่ โดยปกติไข่ครับจะสุกเดือนละ1ใบครับ จากรังไข่ครับจะสลับข้างกันทุกเดือนครับ และออกจากรังไข่ทุกรอบเดือนครับ โดยประมาณ 28 วันครับ เรียกว่าการตกไข่นะครับ เริ่มตั้งแต่อายุ 11-14 ปีครับ จนถึง 45-50 ปีครับ จึงหยุดผลิตครับ 2 ครับ การสร้างฮอร์โมนเพศหญิงครับ ซึ่งมีอยู่หลายชนิดนะครับ ได้แก่ครับ 1. เอสโตรเจนครับ เป็นฮอร์โมนที่ทำหน้าที่ควบคุมเกี่ยวกับมดลูกครับ ช่องคลอด ต่อมน้ำนมครับ และควบคุมการเกิดลักษณะต่างๆของเพศหญิงนะครับ เช่นเสียงแหลมเล็ก สะโพกผายครับ 2 ครับ โปรเจสเตอโรนครับ ทำหน้าที่ครับ ทำงานร่วมกับฮอร์โมนเอสโตรเจนครับ ทำหน้าที่ควบคุมเกี่ยวกับการเจริญเติบโตของมดลูกครับ
เข้าใจเปล่าที่พูดให้ฟังอะ
ครับ ไม่เข้าใจเลย
เออสภาพตามนั้นแหละ
มามาเดี๋ยวกูพูดต่อนิวเอง
ได้ได้ได้พ่อหนุ่มเทสดี
ฟังดีดีล่ะหัวหน้ากลุ่มฟรีไฟร์
ท่อนำไข่หรือปีกมดลูกนะครับ เป็นท่อที่เชื่อมระหว่างรังไข่ทั้งสองข้างกับมดลูก มีกล้ามเนื้อซึ่งบีบรัดตัวอยู่เสมอ ทำหน้าที่เป็นทางผ่านของไข่ที่ออกจากรังไข่สู่มดลูก ส่วนมดลูก มีรูปร่างคล้ายชมพู่กว้างประมาณ 4 เซนติเมตร อยู่ในบริเวณอุ้งกระดูกเชิงกราน ระหว่างกระเพาะปัสสาวะกับทวารหนัก ภายในเป็นโพรงผนังเป็นกล้ามเนื้อยืดหดได้มากเป็นพิเศษ ประกอบด้วยโครงสร้าง 3 ชั้น ชั้นนอกเยื่อบางๆ ชั้นกลางประกอบด้วยกล้ามเนื้อเรียบหนาและขยายตัวได้มากในเวลาตั้งครรภ์ ชั้นในสุดเรียกว่า เยื่อบุมดลูก เป็นที่ฝังตัวของไข่ที่ปฏิสนธิแล้ว และเป็นที่เจริญเติบโตของทารกในครรภ์ ช่องคลอดเป็นท่อยาวจากปากช่องคลอดไปจนถึงปากมดลูก ทำหน้าที่เป็นทางผ่านของตัวอสุจิสู่มดลูก เป็นทางออกของทารกเมื่อครบกำหนดคลอด และยังเป็นช่องให้ประจำเดือนระบายออกมาสู่ภายนอก การตกไข่นะครับ คือการที่ไข่สุกและออกจากรังไข่เข้าสู่ท่อนำไข่ การมีประจำเดือนเกิดจากผนังมดลูกลอกตัวเมื่อไข่ไม่ได้รับการผสม เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ ที่แสดงให้ทราบว่าเด็กผู้หญิงนั้นได้เจริญเต็มที่พร้อมที่จะมีลูกได้
จบละบทกู
พี่โอมเสียงเพลงคุ้นๆนะครับ
ตั้งใจอ่านละน้องชอ วันพุธมีสอบนะ
ได้ครับพี่ชาย ฮ่าอ่านใกล้เสร็จแล้ว แล้วนี่กี่โมงแล้ววะเนี่ย ตี 3แล้วเหรอ ดึกยังแฮะ พ่อก็ยังไม่กลับมาอีก ไปหาอะไรกินก่อนดีกว่า เอ๊ะ เดี๋ยวนะ แม่มาทำอะไรตรงนี้เนี่ย แม่ดึกป่านนี้แล้วทำไมยังไม่นอนอีก ว่าแต่ แม่บอกไว้ว่าจะไปนอนแล้วนี่ แล้วไอ้คนตรงหน้าเราคือใครกัน
ใช่แล้วไอ้หนูหน้าแก่ ข้าไม่ใช่แม่เจ้าหรอกนะ
เชี่ยเอาเลย ฉันเจอของจริงที่แม่พูดไปแล้วทำไงดีนี่ ต้องไปหาที่แอบก่อนดีกว่า ฉันว่ามันคงไม่เห็นฉันนะ มันคงไม่ตามมาแล้วนะ
ไอ้หนูหน้าแก่ หนีไปก็เปล่าประโยชน์ ข้ามีข้อเสนอให้ ถ้าเจ้าตอบคำถามข้าได้ เจ้าก็จะรอด
แล้วถ้าตอบไม่ได้ล่ะครับ
ไอ้โง่ ตอบไม่ได้ก็ตายตายไปซะ
อย่าทำผมเลยครับ ผมกลัวแล้ว อย่าฆ่าผมเลย ผมจะตอบคำถามนั่นเองครับ
ถ้างั้นคำถามการดูแลระบบสืบพันธุ์มีอะไรบ้าง ตอบมาให้หมด ถ้าเอ็งอยากอยู่ต่อล่ะนะ
อย่างแรกก็ต้องดูแลร่างกายให้แข็งแรงสม่ำเสมอและกินอาหารให้ถูกสัดส่วนครบ5หมู่ อย่างที่สองออกกำลังกายสม่ำเสมอ 3งดเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ 4พักผ่อนให้เพียงพอไม่เคร่งเครียด 5ทำความสะอาดร่างกายและอวัยวะเพศให้ทั่วถึงสม่ำเสมอ 6สวมใส่เสื้อผ้าที่สะอาด 7
แล้วคำตอบข้อ7ล่ะคืออะไร
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมยังอ่านไม่จบเลยครับ
สรุปคือแกตอบไม่ได้สินะไหนก็ถึงเวลาแกต้องตายแหละ
ผมขอโทษ ผมไม่รู้จริงๆ อย่าทำอะไรผมเลย ผมขอร้องได้โปรด
ไม่มีอ้อนวอนอะไรทั้งนั้นไอ้หนูน้อย โง่ก็แค่ตาย
คำตอบข้อ 7 คือ ไม่ใช้เสื้อผ้า ผ้าเช็ดตัว และเครื่องนุ่งห่มร่วมกับผู้อื่น เพราะอาจติดเชื้อบางชนิดได้ และคำตอบข้อที่ 8 คือ ไม่สัมสันทางเพศ เพราะอาจทำให้เสี่ยงต่อการติดโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ รวมถึงเชื้อ HIV ได้
และ9คือ เมื่อเกิดสิ่งผิดปกติใดๆเกี่ยวกับอวัยวะเพศ ควรรีบปรึกษาแพทย์
พ่อ
พ่อมาช่วยแล้วไอ้ลูกรัก
ถูกต้อง เพราะงั้นข้าจะปล่อยแกไปแล้วกัน โชคดี ลาก่อน
ผมจะไม่นอนดึกอีกแล้ว
ฮะ บทกูมีแค่นี้เหรอวะ